สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มาทำเมนู แกงส้มกันนะคะ ไปตลาดเพิ่งกลับมาค่ะ เจอผักบุ้งแบบนี้นะคะ อดใจไม่ไหวค่ะ ผักบุ้งกำลังอ่อนๆอวบๆเลยนะคะ ก็เลยจัดมาซะเลยสองกรัมค่ะกรัมละสิบบาทนะคะ ทุกคนกำใหญ่มากเลย ผักบุ้งนี่นะคะเขาจะเอาไว้ใส่ในเย็นตาโฟ ใส่ในก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ หรือว่าทำ ผัดพริกแกงนะคะ ผัดพริกแกงหมูสามชั้นอร่อยมากทุกคนลองนะคะ แล้วก็ทำแกงเทโพเนาะทำผัดก็ได้นะคะ แต่วันนี้ป้าเล็กจะทำแกงส้มค่ะ แกงส้มปลากระป๋องวัตถุดิบของป้าเล็กก็จะมีนี่เลย ผักบุ้งนายอดอวบๆนี่นะคะ แล้วก็ ปลากระป๋องค่ะ จะชอบกินยี่ห้อนี้เนาะเนื้อเขาแน่นค่ะ แล้วก็รสชาติดีมาก เครื่องแกงก็จะมี หอมแดงนะคะ แสงจ้าเกินไปนะคะ ทุกคนหอมแดงแล้วก็พริกสดนะคะ ใช้พริกแดงจินดานะคะ ใช้พริกสดเนาะก็ต้องการความหอมของเขานะคะ แล้วก็กะปิค่ะ มะขามเปียกนะคะ แกงส้มขาดไม่ได้คือมะขามเปียกค่ะ แล้วก็น้ำปลาเอาไว้ปรุงรสชาตินะคะ แล้วจับตัดรสชาติด้วย น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวป้าเล็กก็จะตำเครื่องแกงก่อนนะคะ ส่วนน้ำแกงตั้งไว้แล้วค่ะ ครัวแคบนะคะ ก็จะหามุมกล้องนิดยากนิดนึงเนาะเดี๋ยวอันดับแรกป้าเล็กจะหั่นผักแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ทุกคนฟังเสียง มา สุดยอดเลยอะ โห กรอบมาก ล้างหลายๆน้ำนะคะ ลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ก็อร่อยมากๆทุกคนจิ้มน้ำพริกปลาร้าเนาะโหยสุดยอดมากเลยค่ะ เดี๋ยวป้าเล็กจะแบ่งไว้เนาะแบ่งไว้ลวกจิ้มน้ำพริกปลาร้าสักหน่อย พรุ่งนี้ ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบมาก นี่เอาไว้ลวกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแช่น้ำไว้ก่อนแล้วเรามาตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ เครื่องแกงก็ไม่ยากเนาะแกงส้มไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทุกคน แกงส้มแกงเลียงแกงอ่อม เครื่องแกงไม่เยอะทำง่าย ตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ หอมแดงกับพริกนะคะ ใส่กะปิค่ะ กะปิก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่เนื้อปลานะคะ น้ำปลากระป๋องเดี๋ยวป้าเล็กจะเอาใส่ในหม้อแกงก่อนเนาะ อ๋อไม่มาโอเค บุ้งนะคะ ใส่แล้วค่ะ น้ำสีแดงๆนี่คือน้ำปลากระป๋องนะคะ น้ำจากน้ำปลากระป๋อง
ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกใส่ไปชิมไปค่ะ ถ้าเปรี้ยวเกินไปจะแก้ไขไม่ได้นะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายค่ะ
ไปตลาดมาแล้วเลยจะมาซื้อ ตลาดไหนมาถุงเงินเหรอ
สูงเนินจ้ะ
ไปถุงเงินทำไมไม่ซื้อขนมจีนมา
ไม่มีไม่ขาย
ร้านนี้เขาก็ไม่มา
ใช่ ร้านที่หนูเคยซื้อก็ไม่ขายที่เขาเอาของไอ้นั่นมา
อ๋อไอเทมใช่ไหม
ใช่
เพิ่มน้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ
สีกันน่ะป้าต้องเหมือนลูกชายหนูต้องไปซื้อถุงเท้าที่เป็นนิ้วใครนิ้วมัน ซื้อถุงเท้านิ้วใครนิ้วมัน
แซ่บมากทุกคน
แกงส้มผักบุ้งปลากระป๋องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ ลองทำรับประทานกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกไลค์ และก็ทุกแชร์ด้วยนะคะ